อืมสวัสดีค่ะ
ที่ทำให้ประจำก็จะมีการเรียกว่า renovate ชุดก็คืออัปเกรดชุดนั่นแหละ
อืม
นะอัปเกรดชุดประกอบด้วยมีหัวฉีดมีหม้อต้มแล้วก็ชุดกล่อง อี ซี ยู แล้วก็เปลี่ยนเข้าที่หม้อต้มเปลี่ยนสถานะจากก๊าซกลายเป็นไอเข้าไปในระบบนะครับตัวสำคัญจริงๆก็คือหัวฉีดที่มันทำงานมายาวนานมีเครื่อง สองพัน กับเครื่อง สองพัน กับสองกับ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ไม่ต่างกันมากก็ลักษณะโครงสร้างเดียวกันต่างกันตัว สองพัน มันจะใช้เป็น Air Flow จะมีสองรุ่นนะ Mazda สามตัวเจนแรกเนี่ยจะเป็นคอยแบบสองปลั๊กเหมือนกับของ Ford Focus เลยนะเราเป็นเจนที่สองก่อนในเทคโนโลยีเดียวกัน
อืม
นะครับอย่าง Ford Focus Ford Fiesta นะครับ Ford Eco Sport นะครับยัน
ไปสักพักหนึ่งละ
อืม
แล้วก็เอ่อชุดมันหมดอายุ
อืมใช้มานานถ้าจะหมดอายุน่ามานาน
นะคะ ถ้ามาหาช่างเสิร์ชเนี่ยช่างเสิร์ชแนะนำส่วนใหญ่เราจะให้
อี ซี ยู ยังเป็นชุดของ เอ ซี เดิมอยู่เลยที่ติดรถมาแต่ว่าช่างช่างเสิร์ฟเป็นคน
อืม
set up ปรับจูนให้นะครับถังก็ไม่ได้เปลี่ยนถังนี่สิบกว่าปีแล้วเราก็เอาเงินมามามาเปลี่ยนชุดที่มันจำเป็นก่อนถูกป่ะไอ้ที่มันจำเป็นเร่งด่วนก็ทำก่อน
อืม อืม ถ้าเกิดว่าใครแบบทุนถึงถึงก็จ่ายหมดได้แต่ถ้าอันไหน
ไอ้จะเป็นไม่เร่งด่วนเออสองสามปีแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเลย นะครับอาจจะรอจนกว่าจะมันจะต่ออายุถังไม่ได้แล้วหรือว่ามันเริ่มแบบมีปัญหาเรื่องต่ออายุอันนั้นเตือนก็มาทำอีกทีหนึ่งอย่างนั้นนะครับ
อืม หมื่นหกนะคะประมาณ
ครับ ก็นี่แหละชุดชุดชุดนัดมาตรฐานเราอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนจะต้องการอัปเกรดอุปกรณ์ดู
แต่ส่วนใหญ่
map ดูดูกำลังอัดเครื่องยนต์ต่างๆว่ารถตอนนี้มันสภาวะมันมีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่านะครับเพราะช่างเองก็เจอรถมาหลายสภาวะบางท่อไอดีมันรั่วลูกค้าก็ไปรื้อหรือท่อไอดีมันเริ่มมาเปลี่ยนประกงประเกตเปลี่ยนอุปกรณ์ท่อยางต่างๆใหม่ก็กลับมาใช้งานได้ดีเป็นปกติใช้ดีใช้ทน
แล้วก็ใครที่จะ renovate นะคะก็
อืม
ประมาณที่พูดแหละหมื่นหกหรือว่าบางทีอาจจะแค่เปลี่ยนหม้อต้มก็ใช้ได้แล้ว
ก็แบบใช้เป็นเป็นเอ่อเป็นติดยี่ห้อหนึ่งมาซึ่งกล่อง อี ซี ยู มันไม่ค่อยดีมากนะกันรุ่นนั้นนะแต่ก็ใช้มาถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ได้
แล้วก็ไปอะไรนะจัดการเรื่องการเงินแล้วค่อยมาหาก็ได้หรือโทรมาก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ ก็ แต่ถ้าอุปกรณ์เราจูนได้อะบางทีมันเก่านะครับแต่สักพักเดี๋ยวมันมันเข้าแก๊สไม่ได้แล้วมันมันเออแล้วเออมากๆเขาก็จะมาเปลี่ยนเองแหละนะ
ใช่ใช่ได้อยู่ อืม <laughs> ค่ะก็เนาะอ่าอยู่กับช่างอู่จริงๆ
ใช่อย่างคันนี้ก็ชุดแก๊สที่ใช้ไปมาสิบปี
ต้อง ไม่ใช่สุดๆทรงๆ
สองแสนกว่าโลใช่
ดีต่อหน้าช่างอีกสอง
ต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ
แอดมินเข้าใจ
ไม่มีไม่มีแกงครับไม่มีแกงใครมีแต่โดนแกง
แอดมินเข้าใจนะเพราะว่าแอดมินก็เป็นคนที่ระวังช่างเหมือนเออ
เป็นกระดาษได้ไงวะนะ
คือหาเรื่องแบบคือเนาะแอดมินก็เจอมาเหมือนกันเราก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดี ก็เข้าใจแต่ว่ามาช่างเสิร์ชไอเดียแก๊สคิดให้แล้วพอลูกค้าไม่เชื่อใจเนี่ยเราจะทำงานยากนะคะ
ก็ผมทำงานให้ลูกค้าก็เหมือนทำรถตัวเองอ่ะ
อืม
เราจะรู้ว่าเราทำไปแล้วผลลัพธ์มันนะรถตัวเองเดี๋ยวก็รื้อเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็รื้อก็เปลี่ยนวันๆไม่ได้จบอ่ะนะครับใช้ของดีๆไปเลยทีเดียวมันจบยาวไม่ต้องมารื้อกันหลายรอบสามรอบสี่รอบที่มัน บางอย่างเนี่ยมันถูกกว่าก็จริงแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าอะไรไม่คุ้มค่าเลยเอางี้ดีกว่า นะครับเพราะมันเราก็เลยมี solution ให้เลือกหนึ่งด้วยกันเออเนี่ยตัวนี้ซื้อมาใส่ด้วยกันพร้อมกันเลยนะดีไม่ดีเราไม่รู้มันรู้ด้วยกันนั่นแหละนะเออบางคนก็เนี่ยเขาก็ว่าดีใช่เขาก็ว่าดีลองดูไหมมอเล่มาแล้วเพราะฉะนั้นบางทีเรามันถูกมันก็บางทีมันไม่คุ้มเนาะเออบางอย่างมันก็ต้องเลือกกันนะนะโอเค
<laughs> สนิทกันอ่า อืม